ไอเบียวไอ้โง่
เยี่ยมเอาจริงมาดิควยไม่กล้า
จัดไอ้ตัวตลกไอ้เหี้ยตัวตลกไอ้เหี้ยเบียว
อ่าไม่กล้าให้
ไปต่อยไปต่อยก็ไล่ด่าเขาต่อไปเออ
เฮียติ๋มเจ็ดไอ้ควยไม่กล้าให้ไอจีควยกากจัด
เดี๋ยวเข้าแอคหลุดมา
กล้าให้จีไหม จีไหมไม่มึงแตกจังวะไอ้เหี้ย
มึงก็ไปขอจากแม่มึงอ่ะกูนะที่แม่มึงอยู่
Last player standing.
ไอ้เหี้ยคิวเดียวเลยนะคิวเดียวโคตรหาเหี้ย
หาจัดไหมพี่หาจัดโคตรหาเลยไหมพี่
มึงถามแม่มึงหาว่าอะไร
พี่หาจัด หาจัด
ไม่เป็นไรเป็นไรเป็นไรอ่ะเออเออไอ้เหี้ยแกล้งบ้าอะไรเหี้ยนี่แกล้งบ้าละ
หาจัด ไอ้เหี้ยเจ็ดมึงกล้าให้จีกูไหมเนี่ยหรือว่าหน้ามึงเหี้ยจริงๆอืม เอาเดี๋ยวหน้ามึง
กูไม่สนไม่สนไอ้เหี้ยกูกูหลอกกูหลอก
ใจไปหน้าเหี้ย พ่อกับแม่มึงเอาท่าไหน
จริงกูกูสมเพชได้แค่
ไอ้พ่อแม่มึงเอา
อ้วนอ่ะ
พ่อแม่มึงเอากันท่าไหน ถามจริง
อะไรอะไรพูดเรื่องของมึงพูดเรื่องของมึง
ท่าไหนถามจริง อ๋อ
อะไรเหี้ยอ้วนบ่นไรเหี้ยขัดคอมันเหมือนคอดำ
เป็นไรเป็นไรมึงเป็นไรเนี่ย
สภาพเหี้ยนั่งนั่งอ้วนนั่งกินกินกินข้าว
จริงไหมจริงไหมเฮ้ยอูจริงไหมจริงไหมอ่ะอูจริงไหมเนี่ยพี่ขนาดนั้นเลยปะ พี่ขนาดนั้นเลยปะ
Right there.
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยพี่ ขนาดนั้นเลยไหมพี่เจษพี่
บอกแล้วให้ถามแม่มึงดู
One enemy remaining.
เฮ้ยกลับดิ
That's as far as she goes.
Reloading.
You want more?
I know exactly where you are.
เอาละอยู่เมนอ่ะอยู่เมน
Was your best
ตัวแตกไว้
Rash is ready.
มากันเยอะแล้วทำทรงแอคด่ากูไอ้ควยโชว์เพื่อนจัดเฮียเจ็ด
อะไรมาเยอะคือมาเยอะคือ
เพื่อนมึงยกย่องเพื่อนมึงยกย่องปะเพื่อนมึงยกย่องปะกูถามจริงฮะ
อะไรมาเยอะเกิด
เพื่อนมึงยกย่องปะเพื่อนมึงยกย่องกันปะในดิสขำคิกคักว่าในดิสอะ <laughs> ควยยกย่องกันจัดอะเฮียด่าได้แค่นี้ไอ้ควย
แต่แม่มึงไอ้ควยกูทำเหี้ยอะไร
ดูดูดู
กูเงียบมึงดูนะดูข่าวขับพ่อ
มากับเพื่อนไปนะ เพื่อนมัน boxing จัดไอ้เฮียด่ากู boxing แต่เพื่อนมัน boxing จัดไอ้เฮีย
ดูวันนี้ดูวันนี้บทมีอยู่เลยกูต้องถามอะไรเนี่ยน่าจะมีปม
ไอ้หวังให้มึงด่ามึงด่าไม่สู้เลยควยด่าไม่เป็นคำเลยไอ้เด็กเหี้ยกูตบมือ
โอ้ โอ้ยพี่ฟอร์มปีใหม่จัดโอ้ยเฮียได้รับฟอร์มปีใหม่จัดไอ้เฮีย โคตรเท่อะพี่โอ้ยไม่ไม่จมพี่ได้ล็อกไม่จมพี่ ได้ล็อกไม่จมพี่พี่ได้ล็อกไม่จมพี่
ไอ้เนี่ยด่าไปเป็นเลยควยด้วยดิกูด่า
จมไม่จมพี่ได้ล็อกไม่จมมันไม่ได้ยิน พี่
Spike down.
ทำไมดีๆหน่อย ดิไม่กากอ่ะ
Attacker spawn.
ทำไมมากลับ
จมอ่ะพี่ไม่จมอ่ะมึงรู้จักปะเนี่ย
ไม่ได้มีปัญหาแล้วไอ้เหี้ยไม่ไม่ก็ก็ก็ดีปกตินะไอ้เหี้ยนี่ในหูฟัง
ได้ยินปกติเราได้ยินปกติไอ้เหี้ยควยมาดูคลิปกูได้นะครับไอ้กระจอก
Player standing.
ตอบพ่อ
ขายขำ
ครบสูตรเลย boxing boxing ครบสูตรเลย
จี้จุดเว้ยจี้จุดเว้ย
Boxing ครบสูตรเลยใช่ไหมอ่านคลิป
ล็อกร้อนจัดเฮียเดล็อกร้อน
เอาลงยูทูบลงยูทูบป่ะเข้าไปดูลงยูทูบป่ะเข้าไปดู
จัด
ไอ้คุยเสียงยังตุ๊ดไอ้
ตัวพ่อมึงไงเฮียเดล็อกควยตลกจัดเฮียเดล็อกอ่ะตัวขายขำจัดไอ้เฮียมาแรปอะไรเนี่ยควยปัญญาอ่อน
อะไรมึง
ความปีไปตาม YouTube จัดเอ้ยดู YouTube ป่ะเนี่ย ควยเดล็อกหัวร้อนจัดเลย
อยากแค่นี้
หัวร้อนเลยขนาดนั้นเหรอเดล็อกเอ้ย
ไหนตีมึงไหนไหนตีมึงควร
อะไรอ่ะไม่ไม่มากูให้กูให้มึงลุมด่าเลยนะมึงเอาจริงมาดิคุยกูฟอไปกระจอกมาดิเอาไปดิเอาไปดิเฮีย
คุยเด็กเหี้ยไอ้เต็ม
เอามาเอามามึงเอามามึงมึงด่ากูติมึงเอามาดิมึงให้กูไม่ได้อ่ะ
มึงเอามาเดี๋ยวไอจีมามึงอยู่ไหนกรุงเทพหรือหรือไม่ได้อยู่กรุงเทพ
ไอ้เหี้ย ไอ้มึงหนึ่งไอ้เด็ก
ใช่คุยกระจอกเงี้ย
ภาพนี้อยู่สุรินทร์ตามที่ตัวเองบอกไอ้
แม่มึงอ่ะคุยปัญญาอ่อน
ถ้าแบบ
ไม่ใช่สุรินทร์อะไรงงจัดที่ตัวเองเอาเอาจังหวัดแม่เลยมา
ไอ้เหี้ยเออไม่ได้ ดูดิ
ไม่จมใหม่ที่เดล็อกอ่ะคุยมึงบอกให้มึงปรับใหม่ดีๆดิไอ้เหี้ยเจ๊
ตัดเลยคุยเหี้ยอ้วนเลยเราอ้วนเลยเลยใช่ไหมน้องไอ้คุยเงี้ยของแม่มึงไอ้เสี่ยวไอ้คุย
ไม่จมใช่ไหมที่เดล็อกฟังไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยคุยพูดพูดขาดขาดมึงเป็นไรเนี่ย
แล้วก็เก้าแล้วก็เก้าบาทเลยไอ้คุยมาเซเว่นไอ้เหี้ยไอ้คุยเงี้ยของแม่มึงไอ้คุยแม่ง
ไอ้มากจังไอ้เดล็อกเฮ้ย
ไอ้แก่แม่ไอ้เหี้ยเอ๋ยไอ้คุยไอ้เสี่ยวไอ้เด็กวัดไอ้เหี้ย
คุยเดล็อกไม่
พ่อมึงไอ้คุยได้พ่อมึงดิมึงเสียงเสียงมันจะร้องไห้เว้ยเสียงมันร้องไห้เว้ยดูดิดูดิวายดิ
ดูดิดิวะเป็นที่อะไรมึงวะไอ้เดล็อกคุยมึงเป็นไรเนี่ยมึงขายขำอะไรมึงเนี่ย
ใครขับพ่อมึงเลยไม่กูด่ากูด่าอย่างเงี้ย ดูดิดูดิดูดิมันไม่กล้าด่าเว้ยแค่ฟอร์มด่าเว้ยแต่มันกล้าด่าไอ้กระจอกไอ้คุย
ฟอร์มแรป
ดูดิดูดิฟอร์มแรปพ่อมึงอะ
ฟอร์มแรปฟอร์มแรปฟอร์มแรปดูดิดูดิฟอร์มแรปฟอร์มแรปจะแรปแล้วจะแรปแล้วจะแรปแล้วแรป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 ดิแรปดิเอาดิแรปดิ
เฮ้ยแต่กูแบบ
เอาดิพี่เอาดิ
ไอ้
แรปดิแรปดิจะแรปจะแรปจะแรป
มึงแก้บ้าแก้บ้าดิดิเดี๋ยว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 ดูดิ
เหี้ยฟอร์มแรปจัด
ไอ้เหี้ยมันอายคนไม่อยากกูถาม
ตลกจัดไอ้เหี้ยฟอร์มแรปชิบหายเหี้ยได้ล็อกคุย
อะไรอะไรอะไรคนละพ่อมึงไง
ฟอร์มแรปจังหวะเอ้ย
ก่อนไม่ใช่เหรอกู
ได้ล็อกมึงฟอร์มแรปมึงฟอร์มแรปจังหวะน้องไอ้เดล็อก
ไม่ไม่ฟอร์มแล้วแต่อะไรแบบเป็นที่มันอายคนปะเนี่ยฮะกูถามจริงไอ้คนฟอร์มแล้วจะแบบไม่เป็นคนเพื่อแกล้งด่าเหี้ยเออไอ้คุย ด่าทำเลยไอ้สัตว์ไอ้หน้าไอ้บ้านนอกไอ้คุยบ้านนอกของนามึงไอ้เหี้ยคุยมึงมาถามว่าว่าแบบ แบบ แบบ โคตร
ไม่ไม่ไม่กระตุกจัด
มึงบ้านนอกจริงเนี่ยกูถามจริงไอ้คุย มึงบ้านนอกใช่
อ่า
ไอ้สัตว์บ้านบ้านนอก
ไอ้เหี้ย
ไอจียังไม่กล้าเลยคุยก็บอกให้
ไอจีมาดิมึงกล้าให้ปะล่ะ
พ่อมึงขอไอจีเพื่อนกูแต่มึงไม่ให้ไอ้แค่กูขอไอจีมึงมึงก็ไม่ให้ไอ้คุยไอ้ตุ๊ด
Last player standing.
ไม่ก็ มึงก็ไม่ให้มึงจะทำเสียงให้จมูกหาพ่อมึงเหรอไอ้เด็กเหี้ย
มึงหัวร้อนไว้มึงหัวร้อนไว้ดูดิดูดิไอ้เจ๊เจ๊ดูดิ
อะไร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 เป็นอะไร
ไอ้ ขอไอ
พี่จริงจริงวะจริงปะ
หนามากไอ้เหี้ย
จริงปะจริงปะจริงปะพี่เดนล็อกพี่จริงจริงไหมพี่
เนี่ยกูถามจริงไอ้เหี้ย
จริงปะพี่พี่ไม่กากชิบหายพี่เดนล็อกไอ้เหี้ยเอาจริงๆปะไอ้พี่กากหายเลยใช้ไม้นับโวปะเนี่ยไอ้ควยไม้กากไอ้เหี้ย
ไม่ไม่แต่กูทำไมแต่ปกติ
มึงใช้ไม้อะไรไม่มึงใช้ไม้อะไรอ่ะไม่มึงใช้ไม้อะไรไม้กากไอ้เหี้ย
ไม่พ่อมาที่พ่อกูมึงให้มา
บอกควยไม้โนเนมไอ้เหี้ย
แน่นอนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเออ
กูใช้ HyperX ครับวัดได้หมดไอ้ควย
ให้เบรกเฉยเหี้ย
ได้หมดครับได้หมดได้หมด
ถามเนี่ยขอไอจีมึงมึงไม่ให้เนี่ยมันเออ
ไอ้เหี้ยเสี่ยวสุรินทร์
ไม่ไม่มึงเอามาดิมึงเอาไอจีมาดิไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูฟอไปเนี่ยกูฟอไปเลย
แล้วก็เฟซไอไอจีไอจีมามาฟอยไอ้เหี้ยเสี่ยวจัดไอซีรูปจีเทเออเออ
อะไรวะอะไรวะน้องไอซีอะไรมึงเนี่ยมึงเบียวเลยเนี่ย
ถามกูหรอกมึงมึงขอมึงก็เอามาดิไอ้
มึงอะเบียวไอ้โง่เบียวไฟเอ็มไอ้เหี้ยเออ
อะไรนะ
พอไฟเอ็มไอ้ควยด่ายังด่าไม่เป็น
เป็นมาเฟียจัดไอ้เหี้ยโคตรเบียว
อารมณ์พันไม่ด่าไอ้เอ๋อไอ้ควยไอ้เหี้ยบ้านนอก
ใส่สูทถ่ายรูปเออเออไอ้เหี้ยหน้าเออ
ไอ้ใช่
มัน
โอ้ยควยอะไรหน้ามันเสียงมันก็ยังตุ๊ดเลยควยมันโดนฟอร์มด่าเหี้ยเลยมึงไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้ควย
เออมึงเป็นอะไรอ่ะไอเดนล็อกเป็นเหี้ยอะไรอ่ะมึงจะฟอร์มด่าอะไรมึงเนี่ยไอ้เหี้ยด่าก็ไม่เข้าไอ้ควยด่ามึงด่าอะไรมึงเนี่ย
ไปทอดด่าเสียงเป็นไปสัตว์ไม่มึงแบบขายเสียงให้มึงตูดไปสัตว์ไอ้เหี้ย
มึงด่าเป็นปะมึงด่าเป็นปะไอ้ไอ้กูไอเดนล็อกก็ถามจริงมึงด่าเป็นไหมเนี่ยด่าอย่างกากเลยเหี้ย
ต่อยต่อยกักพ่อมึงไอ้สัตว์หรือมึงไม่ต่อยเลยควยไม่ได้อะไรอะไรอะไรกูเล่นไม่ไม่กูเล่น valo ไม่ได้ต่อยเป็นปะเนี่ยฮะต่อยอะไรต่อยอะไรไอ้เหรอกูถามจริงไอ้ valo ต่อย
ไม่มึงกระตุกอะไม่มึงกระตุกอะไม่
ไอ้กูบอกด่าเขาไปน้องเป็นไรเนี่ยกูบอกด่าเอ้ย
มึงกระตุก
บอกปะเนี่ยเอ้ย
ไม่ไม่ไม่
กระตุกไม่
อารมณ์ไปเหี้ยควยไฟ
การ
พ่อมึงสัตว์กูเล่น
ไม่กระตุกไอ้เหี้ยพูดก็ไม่เป็นคำไอ้สัตว์ไม่โคตรกระตุกเลยเหี้ยเลน่าเนี่ยรั่วจัด
valo มันต่อยได้
ไม่เป็นไรอ่ะ
ไปเอาคำกูไปด่ากูไว้บ้างป่ะควยมาด่าเหี้ยพวก
ธรรมดากูเฉยไอ้เหี้ยเสียงมือขาดหายอะไอ้โง่
เฮ้ย
เสียงตัวเอง
ด่าแบบนี้ไอ้ควยเจ๊เนี่ยบ้านนอกจัดปิงปิงโคตรเยอะ
รู้สึกว่าทำเลยไอ้เหี้ยเด็กกูโคตรเสี่ยวเลยไอ้เหี้ยเสี่ยวได้แม่งมาจริง
ไม่ไม่เสียงมันอย่างอ้วนเลยสัตว์ไอ้เหี้ยมันไม่ราคาถูกไอ้ควยกูว่า
เข้าไปมึงมาเลยเหี้ย
ควยเอ้ยเหี้ยพร้อมด่าแต่ด่าไม่เป็นเลยสัตว์อายคนอื่นชิบหายเลยดิเหี้ยพูดอะไรมึงมึงมันไม่รู้เรื่องไอ้ควยตบ
ดูดิไม่ขาดหาย
มามาเยอะแล้วแบบมาเยอะแล้วทรงพลังไงเหี้ยพวกเหี้ยเนี่ยควย
กูจะไปควยอืมไอ้เหี้ยโคตรเจ็บเลย
มาเยอะแล้วทรงพลังอืมอืมอืมไอ้มึงมึงบ้าปะเนี่ย
เพื่อนไอ้ควย
อะไรมึง
ร้องไห้ใช่ป่ะกูถามมึงร้องไห้ใช่ป่ะไอ้สาย
น้องมาเยอะส่งพลังไอ้เหี้ยตัวเองด่าก่อนแท้กูงงจัดเลย
เสียงมันยังเต็มอยู่เลยไอ้ควยเสียงจะร้อง
Before the switch.
ไม่ไม่
มึงพูดอะไรอ่ะคำขาดหายหายอะพูดให้พูดให้เต็มคำนี้เหี้ย
ไม่ไม่มึงกากมึงหูฟังมึงกากปะเนี่ยเจ๊เอ้ยเน็ตมึงกากปะเนี่ย
ไม่หรอก
งงงงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่กากเอ้ยเอออะไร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 เหี้ยสุรินทร์นี่เอออะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยควายไปขี่ควายต่อไปมึงไงโง่
ไอ้เจ๊ปิงจัดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ปิงเยอะไอ้เหี้ย
ควยไอ้เหี้ยหมากระจอก
เหี้ยหมาเหี้ยหมาด่ากูว่าหมากูต้องร้องไห้ปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เป็นคุยเหี้ยกับคำด่ากู คุย
ด่ากูหมาเว้ย ด่ากูไอ้เหี้ยหมาเว้ย
ไปเอ็มจัด
เลยวายจริงจังไม่กล้าให้เลยคุยมึงแบบ เก่งแต่ปากไอสัตว์ที่ทำไอ้น่ากูยอมใจ
อื้อหืออีกแล้วเหี้ยสองคำสามคำอื้อหือสองคำสามคำอื้อหือเป็นไรเนี่ยให้เดี๋ยวล็อกให้
เอาง่ายๆเว้ยมันมึง
เอาง่ายๆเอาง่ายๆเลย
เว้ย
เอาง่ายๆเลย
ดูดิ มันวนพูดเป็นเรื่องอะไรพูดอะไรพูดไม่รู้เรื่องเลยคุย พูดแต่แบบรู้เรื่องแบบ ไม่รู้เรื่องไอ้คุยไม่ราคาถูกไอ้สัตว์ ไม่ห้าเก้าบาทไปเดี๋ยวเก้าบาท
มึงใช้ไม่อะไรเดี๋ยวเราใช้ไม่อะไรเนี่ย
มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องถามว่าใช้ไม้ลายมืออะไรจีมามึงก็ คุย
ควายไม่นับโวยจะได้ล็อกไม่นับโวยควาย
ไอ้คุยไอ้คุยไอ้คุยอะไรมึงคุยไอ้อะไรอะไรก็
กากไอ้ได้ล็อกไอ้เหี้ย
แน่นอนกูกาดแต่กูด่ามึงได้แน่นอนกูกระจอก
ไม่กากจริงไม่กากจริงที่ยอมรับ
เออแน่นอนมึง
จนจัดไอ้เหี้ยจนชิบหายไอ้เหี้ยได้ล็อกอ่ะ
เออมันกูกาดจริงแต่กูด่าได้แน่นอนไอ้กระจอก
จนจนจน
แน่นอนกูจนกูจนแน่นอน
มันกระตุกอ่ะไม่มันกระตุกจัดอ่ะ
ไม่คอมมึงเกิดหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยนี่มันที่แบบ
ไม่ไม่ แอคคูเลเซอร์มึงมึงไอ้นี่เปล่าแอคคูเลเซอร์มึงไม่ค่อยดีอ่ะคุย
อะไรกูซื้อเสื้อไม่ได้พูดยังไม่ชัดเลยสัตว์ที่สำเนียงภาษาอังกฤษมึงไม่ชัดเลยเหี้ยคุย
ไปปรับสคริปต์ใหม่ปะน้องไปปรับสคริปต์ใหม่เอาสคริปต์พี่ไหมน้อง
อะไรอะไร
เอาไหม
เอาสคริปต์ไปหาพ่อมึงแต่ไม่คลิปไปไม่มีหรอกคุยเอามาหาพ่อมึงให้พ่อมึงใช้หรอกเอาเป่าเอาเป่าความแต่อ้วนเอาพูด
เบียวไป
ยังยังใช้ยังยังใช้สคริปต์ใหม่อยู่เลยคุย
ด่ายังด่าไม่เป็นเลยคุยมึงอายคนอื่นปะเนี่ยคุย
กลัวเสียงตัวเองแบบเหี้ยไงเลยใช้สคริปต์ใหม่เหี้ย
เบียวไปเอ็มจัดเนี่ย
ชื่อมันยังมันแบบ
ในโลกไปเอ็มไหนเหี้ยหล่อๆเล่นแต่ในเกมอ่ะสภาพเหี้ย
กูหลอกพ่อมึงอีกเจ็ดอะไรจริงมาดิเจ็ดอ่ะเฮ้ยเจ็ดมึงเอาจริงมาดิเอ้ย
เยอะเปล่า
พ่อไอ้
จริงมาดิ
เคยป่ะมึงเคยมีโมเมนต์แบบนี้
เจ็ดเอาจริงมาดิเอ้ย
คุยฟอร์มด่าที่ด่าไม่เป็นพูดแต่คำเดียว ตอบคำพูดกูไอ้
เจ็ดเอาจริงมาหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูส่องไอจีมึงก็มีแต่พวกไอ้เหี้ยรูปรูปแบบเทดี
เจ็ดเจ็ดเอาจริงมาหน่อยเจ็ดเอาจริงมาหน่อยได้ไหมเจ็ด
มึงเอามามึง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 มา
มึงให้มึงเอามาดิมึงเป็นไรอ่ะมึงเอามาดิมึงกลัวอะไรอ่ะเจ็ดมึงกลัวอะไรเนี่ย
กลัวอะไรแม่มึงไอ้สัตว์คุย
กลัวโดนบูลลี่เหรอกลัววะกลัวโดนบูลลี่เหรอ
กูไม่กลัวกูหล่ออยู่แล้วกูหล่ออยู่แล้วกูไม่กลัวเหี้ยสาวสาวชอบเหี้ยกูไม่กลัว
กลัวจัดกลัวจัดกลัวจัดเฮียเจ็ด
Last player standing.
ไม่กล้า ไอ้เด็กเหี้ยฮะกูหลังดีกว่ามึงเสียว่าเถอะมึงเดี๋ยว
จริงมาดิน้อง
ไม่ไม่ไม่มีโมเมนต์แบบสาวชอบอะไรเงี้ยกูไม่เคยมีมั้งเหี้ย
จริงไหมพี่
Enemy remaining.
มันเป็นหัวเราะ
มีแต่สาวในเกมอะสาวสาว FiveM อะเหี้ยสาวที่แบบชอบเสียงหล่อๆแต่หน้าเหี้ย
เออจริงไอ้แค่นี้มันอ้วนไอ้สัตว์
รั่วไอ้สัตว์
Match
จีบสาวไปเอ็มแต่ไม่มีใครเอาไอ้สัตว์ ไอ้อ้วนไอ้คุยเออกูจี้ปมมันด้วยไอ้เหี้ยมันแต่มันก็หัวเราะแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเนี่ยดูดิเงี้ยเผาแม่มันเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหาเขาไปคิดคำพูดกันด่าเว้ย กระจอก เลยหน้าไอ้เหี้ย
เอาจริงมาดิ
เดี๋ยวจี้ปมมันจี้เดี๋ยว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 มึงก็เอาจีมามาแม่แม่มึงต้องหามาจีกูมามาจีมาเอาจี
มาดิเหี้ยมามา
มาจีมานี่น้องเจ๊เอ้ย
กูจีหลังคอไปเลยมา
เดี๋ยวฟาไปเลยเดี๋ยวฟาไปเลยพ่อมึงอ่ะคุย
ไม่มึงก็เอาไม่กู มึงให้ยังมึงก็ไม่ให้
ไม่ไม่เจ็ดมึงด่ากูปะ
กระจอกมามาดิกู
ด่ากูปะไอ้เด็ดล็อกนั่งนั่งฟรีไมค์อยู่นะโดนกูปิดไมค์
กระจอกเอ้ยคุย
มึงด่าอะไรมึง
ไอ้เด็ดล็อกโดนกูปิดไมค์ไปนั่งนั่งด่ากับใครอ่ะบ้าปะไอ้เหี้ย
อะไรอะไรไอ้เหี้ยกูด่าลอยๆไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่มึงหัวร้อนเลยไอ้สัตว์ไอ้หน้ามึงบ้าพี่ไอ้คุยไอ้เหี้ยหัวร้อนไว้ไอ้เหี้ยนี่รับทุกคำพูดเลยสัตว์เหี้ยไม่มึงมึงแบบมึงรับคำพูดกูหมดเลยอะไอ้เหี้ยมันบ้านนอกปะเนี่ยฮะไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยคุยกูพูดลอยๆไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหัวร้อนไอ้สัตว์ไอ้กระจอกคนกูพูดลอยๆไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่หัวร้อนแทนนี่กูงงไหวเลยหน้ามันเป็นเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
จริงๆว่าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันปิดไมค์กูไอ้สัตว์
ด่ากูดิเจ็ดด่ากูดิ
เข้าไปได้เหี้ย
จอกด่ากูตอน
เฉยไอ้เหี้ยกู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 เฉยไอ้เหี้ยหน้าเหี้ยกูหล่อไม่ลด
มันปิดไมค์กูไอ้สัตว์